เหลือไว้นี่ ราดข้าวกินเอง เอาเนื้อให้ลูกให้หลาน คนชอบทำอาหาร มีปลาดุกเหลืออยู่สองตัว ก็เกือบกิโลนะครับ วันนี้จะผัดเผ็ด ด้วยน้ำมันมะพร้าว ใส่กระชาย ยังมีอะไรเหลือในตู้ก็เอาออกมา มีกระชายพริกอ่อนซอย กะเพรา มียอดมะพร้าวเหลืออยู่ มีพริกแกงเผ็ดนี่เหลืออยู่นิดนึง กะทิเหลือเท่านี้ที่สามแล้วเนาะ เออเป็นหมักละผัดพริกแกงให้หอมได้นิดละโอเคเอาลงไปผัดก่อนเอามาทำเฉพาะปรุงรสปกติซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสฝาเขียวเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้พอแทนชูรสจุยซะก่อนพอน้ำงวดก็มาใส่อย่างอื่นเนี่ยต่อ <coughs> นี่รอปลาเช่นพริกไทยอ่อนยอดมะพร้าวอ่อนไอซอยกะทินิดหน่อยลืมไปแล้ว ใบกะเพรา นี่แล้วก็นี่ ราดข้าวกินเอง เอาเนื้อให้ลูกให้หลาน ส่วนหัวก็เราก็กินเอง น้อยครับ